สรุปคลิปครับ มื้อนี้มาสองต่อ ตอนบ่ายเนาะ มาตอนบ่าย แล้วก็มาสองต่อกับนี้ก็ได้ จับได้ไหม จับได้บ่ครับนี่ ถ่ายอันนี้ เดี๋ยวจะจับออก
ถอนปีกมันนะ
ฮะ
เดี๋ยวถอนปีกเลย
เดี๋ยว ถอนมัน โอ้ เตรียมเลยก่อน
เตรียม
เหยียบแท้เห็นบ่นี่
เหยียบแท้ แต่มันบ่แท้ มันจะสู้ เป็นจริงนะ
ลงใส่พะเนียดได้บ่ดี
ย่านแต่พะเนียดมันตีบ่ถืก
ฮะ
ย่านแต่พะเนียดมันตีบ่ถืก
ว้า อย่าว่าบ่ถืกเลย หาว่าเหยียบป่ะนี่
มันบ่ขับกัน
ครึ่งนิ่งนี่แหละ หาว่าเหยียบ
เหยียบมันสิฟูเด้
ฮะ ฮะ แม่นบ่ โอ้ ถือตัว ถืออยู่ โอ้ ถืออยู่ โอ้ ใช่ล่ะ แม่น ถือทั้งตับเลยครับ เออ แม่นอยู่ โอ้ย ฮะ ผู้สาวเลย ฮะ มาพี่ เขาป้อผมก็ได้อะ ไป โอ้โห เอาครับ ถูกน้องใช่ครับ จับแต้มแรกครับ แต้มแรก แต้มแรก คนลงไม้ครับ โอ้ บัวได้ยินเสียงครับ นกป่านะ เฮ้ย มากระโดดใส่เหยียบเลยเหรอ เออ เอาลง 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 สุดท้าย เอาลงเลย สูงอ่ะ เอาลงไหนบ่ บ่ไป คนเอาลงเอง อ่ะ ฮะ โอ้ นกหยังล่ะ นกเขา นกขี้กระตือก มันนกเขาหยัง
นกเขาบินมาใส่กูแล้ว
ลงมาแล้ว ลงมาเหยียบเหรอ
บ่ฮู้แล้ว
โอ้ย
โอ้ย หมู
บ่ได้ยินเสียงเลยครับ <laughs> บ่ได้ ลงเหยียบเลยวะ โอ้ ว่าแต่ค้อนบ่หมานเนาะนี่ พะเนียดไม้นกไม้ครับ ค้อนบนครับ โอ้
ปีกหักมั่งเฮ้ย
ฮะ
นี่อย่างทั้งหัวมัน
หัว
หัวมัน
เออ
แล้วเขาลูกมัน
บ่รู้แล้วเต็มแล้ว
มึงไล่คอสนุก
ฮะ
ไล่คอสนุก
ไล่คอออกแล้ว ครับ
ออกอีหลี
เออ
เฮ็ดไง
หมุนหน่อยบิดหน่อยนึงบิดหน่อยนึง
บิดบ่ออกเลย
ฮะบิดเหรอวะ
บ่ออก ข้อนอกมึง
ฮะโอ้
บิดบ่ออก
ไหนวะเอาวะอ่ะจับมา
มีแต่ปีงูแต้นยังหันต่อ
เอาเป็นหยังมีเต้นดอก
นั่นดี
จับโทรศัพท์ จับนี่คน นี่เห็นบ่
เฮ้ย
อ่ะถ่าย ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยกันหน่อยถอยกันหน่อย ถอยหน่อยเห็นนะ
เห็นแล้ว
โอ้อยู่
นกอายุยัง
อยู่เนาะนกปลาอยู่
มาทันอายุ
ฮะ
ทันอายุปานใดดอก
หลังคานี่ด้วย โอ้ยบัวแต้มตัวอะไร แต้มหางแต้มโคตรหางแต้มเลยตัวนี้
เฮ้
โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้ จะได้จับได้ไหมจับได้ป่ะครับเนี่ย ถ่ายอันนี้ เดี๋ยวจะจับออก
ถอนปีกมันนะ
ฮะ
จับถอนปีกเลย
เดี๋ยว พร้อมกันเลย โอ้เตรียมเลยก่อน
เตรียมอาวุธมึงไว้
พูดถงก่อนครับแต้มแรกครับ ของไอ้โชคนำชัยครับ เนียดกับไม้นกไม้ครับ
เพนียดมัน
มาแบบโอ้มาแบบบ่มีเสียงครับนกปลา มาแบบไม่มีเสียงเลยครับ เอ้ยตัวใหญ่เลย ใหญ่อยู่ตัวใหญ่เลย เดี๋ยวพอขาดแล้วหน่อย เนี่ย ไปซบอย่างไรวะบาดเลย
ดิน
เออ ลงซบพอดีเนาะ
หลุดลงมา
ลงซบพอดีเนาะเดี๋ยว
เลย
อ๋อลงเลยลงซบเลย โอ้ย คือยากเลยวะ เอาแล้วเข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 าอีเขาอีเขาแล้วเขาแล้วเห็นไหมเห็นมันค้อนที่ตัวเลย เอาลูกเอาเลยเด้อ
โอ้ กระตัวท่านไม่ตกนะ
เฮ้ยเห็นนี่ดูเขาเขาวะเนาะ นาซาดนี่นาซาดนี่ตอนนั้นเขานาซาดอยู่
หันเนียดมาทางเฮาเนี่ย
เฮ้ยตัวใหญ่เลยอีเหรอ
ลวงหนีเลย
โอ้ตัวใหญ่เลย
ลวงออก
โอ้ย
เฮ้ย โอ้
นี่ยากเลยวะ
มันเห็นปองออกบ่
ปองออกบ่ล่ะ เดี๋ยวหันโทรศัพท์ก่อน
มัน
รอก่อนรอก่อน รอก่อนเดี๋ยวรอก่อน โอ้ย
มันสิตายก่อนแล้ว
ฮะ ครับ
มันสิเบิดนะ
บ่เบิดหรอก เบ็ดมันอยู่สาบอยู่ ครับโอ้ คนบนครับเรียบร้อยครับ
บ่ถอนติดปีก
เดี๋ยวนะโอ้โหบัวแต้มยังไงไหมนี่ถ่ายเห็นบ่นี่บัวแต้มบ่เห็นบัวแต้มนี่บัวแต้มโอ้ นกผู้นกแม่เนาะเดี๋ยวดูก่อนเด้อ จอดไหมครับ ครับ เออจอดดู เอาลูกเอาบอลนี่ เร็วเร็วเอาเร็ว เร็ว แต้มแรกของตัวแล้ว
ของกูวิ่งหนีเลย
ใครเห็นบ่ใครเห็นบ่ เห็นอยู่เนาะเห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่
เฮ้ย
เห็นบ่เห็นบ่ของบ่ เห็นบ่
เห็นเห็น
เอาเอา โอ้ เออ เออเออ โอเค
มันว่าเต็นมันสิเจอ
จอยเนาะ จอย เออเออเออใจเย็นเอาครับ
เออ
แต้มแรกครับ โชว์ลำไส้ครับ สวัสดีบ่ โอเคครับ
เดี๋ยวค่อยไปเปิดเบิ่ง
ปิดเลยปิดเลยกดปิดเลยกดสิกลางๆเลยกดล็อกเลย
ต้นใหญ่ๆมน
แม่น แม่นโอเค สรุปคลิปครับมื้อนี้มาสองต่อ ตอนบ่ายเนาะมาทำมาตอนบ่ายแล้วก็มาสองต่อกับนี้ก็ได้ เต็มเรียบครับ จากเจ้าโซนไทยครับแต้มแรกของเจ้าโซนไทยครับก็ ตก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  นี่ลุ้นเด้อ กาได้ให้ละนกโตะใส่ละใส่เลย
นี่
เฮ้ยนี่ใส่มันใต้แล้วบ่
โอ้
ครับ
ใต้อย่างเดียว
อ๋อ
เป็นผงอย่างดี
ครับอยู่นี่ครับ ก็ได้ มอบให้ เซียนน้อยไปครับ สำหรับ เสลยตัวนี้ครับ
นกไม้ได้
นกไม้ครับนกไม้ได้ก็เลยมอบให้เซียนน้อยไปเลี้ยงต่อครับ เป็นนกที่ ขาใหญ่เนาะ ขาใหญ่ขาสั้นครับ แต่ว่า เสียงโมโหครับ เขามาแล้วพ่อหน้าที่กระโดดเหยียบเนาะ คอนบนครับ เพนียดไม้นกไม้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับนี้ครับ ฝากกดติดตาม ด้วยนะครับ นกเขาใหญ่รัตนบุรีขอบคุณครับ